โอเควันนี้ก็สวัสดีครับมาพบ TCG grammy กันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาปั๊บปั๊บปั๊บอะไรล่ะ มาพบกับ deck profile เหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาพร้อมกับของใหม่เลยเป็นของชุด X2BT01 นะครับ เป็นของเป็นบล็อกสุดท้ายเกือบสุดท้ายแล้วนะของ ภาค X ของเราซึ่งจะไป re ใหม่ของโชคภาคชินนะครับ ก็จะเป็น deck Dragon Eye ครับ สาย RC ดาฮก้าเหมือนเดิม เป็นร่างซิดเนาะร่างใหม่ โอเค เริ่มมาเลย โอเค นี่ก็ Dragon Eye เหมือนเดิมเนาะ buddy เป็นใช้เป็น RC Sys นะครับ โอเค มาเริ่มกันที่ใบแรกครับ เป็น Abyss Gate ครับ ไซส์0ครับ ตี 2,000 def 1,000 มี1 cri มี skill ครับ เมื่อลงมาครับ เราสามารถทิ้งมือ1ใบครับ search บัลลังก์มังกร หรือว่าจะ search เป็น monster size 3ที่มีคำว่า RC ดาฮาก้าขึ้นมือ เป็นใบ search ได้ทั้งเวทเนาะ แล้วก็ได้เป็นมอนด้วย ดีมาก ใส่ได้ทั้งสวายได้ทั้ง Dragon Eye เลยนะ ใบนี้ซับดีมาก คนหาติดไว้ deck ละอย่างละสี่เลย ดีมากใบนี้ โอเค แล้วก็ถัดรอบนี้เป็นใบไซส์1เลยนะครับ อันนี้เป็นสเฟียร์ครับ ไซส์1ครับ ตี 4,000 def 1,000 มี1 cri เมื่อลงมาครับ เมื่อลงมาเข้ามาในสนาม ถ้าเรามีการเนี่ยเราลงมาปุ๊บได้ชาร์จ1 gauge gen 1เลือด แล้วถ้ามี world 2 world หรือมากกว่าได้จั่ว1ใบนี้อัดไปเลย4ครับ ได้มือได้ gauge ได้เลือดจั่ว ดีมาก ตัวนี้ ใส่ไป4เลย ใบนี้ใส่มา2ครับ S C คาซิออสโชเนาะไซส์1ครับ ตี 1,000 def 1,000 มี1 cri ลงมาครับ เทคบอกว่าถ้าธงมันเราเป็น Dragon Eye จั่ว1ง่ายๆเลย ลงมาเติมมือต้นเกมนะ แล้วก็ไว้ให้ RC เชือดทิ้งเป็นคอร์สในการลงแค่นั้นแหละ โอเค monster ครับ อีกใบ ไซส์1อีกใบ เป็นใบกันเนาะรอบนี้ เป็นอบิเกลไซส์1ครับ ตี 4,000 def 1,000 มีเคาน์เตอร์ครับ เคาน์เตอร์ได้เมื่ออีกฝ่ายโจมตีใน turn ของเขาเท่านั้นนะ จ่าย1 gauge ครับ เอามันเข้าใต้กองการ์ดยกเลิกการโจมตี เอามาทดแทนโล่นะ ถ้ามือเราน้อยใช่ไหม เพราะว่าเราใช้เทคดาบทิ้งมือ เราก็ใช้ใบนี้ยกเลิกการโจมตีจาก drop ต่อ ดีมากใบนี้ ยัดมา4ใบ ใบถัดมาครับเป็นใบจั่วพิซาโลครับ ไซส์2ครับ ตี 4,000 def 4,000 มี2 cri มี skill ครับ สามารถ rest มันจั่ว1เอามาเติมของง่ายๆเลย แล้วก็ให้ RC เชือดจบ แล้วก็ได้เติมมือด้วยนะ อันนี้ใส่มา1ใบครับ RC ดาฮากากาเอ็นครับ ไซส์3ตี 10,000 def 10,000 มี0 cri ครับ คอคอครับนำการ์ด1ใบเข้าสู่ soul แล้วก็จ่าย3 gauge แล้วก็มี skill เมื่อตีตีสาดใส่ monster ทุกใบครับ แล้วก็มี skill 2หลังจบการ battle ของมันนะ และอีกฝ่ายไม่มี monster เหลืออยู่ ทำลายการ์ด1ใบแล้วยิง3หน่วย ดีมากใบนี้ แล้วมี double attack มี soul guard อีก ตี 10,000 ตีสาดใส่มอนทุกใบคุ้ม แต่ว่าใส่มา2ใบนะ แต่ใส่มาใบเดียว ใบนี้ครับ เป็นของ Chaos แต่ว่าเราจะเอามาใส่เนาะมังกรเทพจักรกลผู้พิชิต Chaos Gear Bus ครับ call cost ครับจ่าย1 gauge size 3ตี 8,000 def 5,000 2 cri ในระหว่าง turn ของเราการ์ดใบนี้ไม่สามารถถูกทำลายได้ก็การตายเนาะตามสไตล์บัตแล้วก็เมื่อการ์ดนี้โจมตีครับ stand การ์ดมาในสนามเราหนึ่งใบ ง่ายๆเลย เราเอามาลุกดาบไงเอามาลุกดาบ6 cri เอามาลุกดาบเลยก็ได้ ใส่มา2ใบ ใบนี้ก็ใส่มา2ครับ ใบชาร์จ gauge size 3ครับ มังกรผลึกดำดูเซียนแบ็คครับ ตี 5,000 def 5,000 2 cri ครับ ไม่มี call cost ครับ ลงฟรี ลงมาครับชาร์จ2 gauge ง่ายๆเลย ได้ gauge ฟรี2 gauge ดีมาก ใส่มา2ใบ มากับ buddy เราครับ RC Sys ครับ สัญลักษณ์แห่งบาป RC d h a k a Sys ครับ ไซส์4ครับ ตี 10,000 def 12,000 cri call cost ในการลงครับนำการ์ดหนึ่งใบในสนามลงช่อง drop จ่าย3 gauge ง่ายนะ ลงง่ายมากเลย แล้วก็เมื่อการ์ดนี้ถูกทำลายสำเร็จจ่าย1พลังชีวิตครับ search ดาบ2ดาบ ที่ติดคำว่าอากาตากวาเนฟ2ใบ สวมใส่จากมือหรือว่ากองการ์ดก็ได้ครับ หลังจากนั้นแล้วก็ถือว่าเป็นความสามารถของ RC ร่างแรกด้วย แล้วก็สับกองการ์ดปกติเลย แล้วก็มี Triple Attack เป็นการกลับมาของ RC ที่ดีมากครับทำให้ wave ตีเยอะขึ้นเนาะเป็น Triple Attack แล้วก็ทำให้เราได้ใส่ 2 ดาบทำให้รอบ wave ตีของเราเยอะมากขึ้น ถัดมาที่ item แล้วนะ โอเค เป็นดาบมารแห่งความตายอากาตากวานิฟอันนี้คงเป็นดาบเก่าที่ทุกคนคงรู้อยู่แล้วเนาะ เป็นดาบ6 cri ครับ ใส่ได้ความสามารถของมังกรแห่งความตายอาซีดาก้าเท่านั้นก็ใช้กับ assist ได้เหมือนกันครับ ตี12,000 6 cri ครับ แล้วก็มี skill ครับ ยกเลิกความสามารถ soul guard ที่การนี้โจมตี ก็คือตีปุ๊บ nullify soul guard ของอันนั้นเลยทำให้ตีแล้วใช้ soul guard ไม่ได้ ก็คือตีแล้วตายเลย แล้วก็มี text counter ครับเมื่ออีกฝ่ายโจมตีใส่พลังชีวิตเรา แล้วเราใส่ใบนี้อยู่ การโจมตีที่ไม่ใช่ link attack ยกเลิกการโจมตีนั้นทำให้แบบอีกฝ่ายต้องลิงก์กลางเข้าอย่างเดียวครับ แล้วเราก็ปาโล่หรือว่ายกเลิกการโจมตีทำให้ง่ายต่อขา wave รับ ขา wave และขารับมากยิ่งขึ้น เป็นอากาตากวาเนฟใบใหม่นะครับ เป็นดาบเทพปฐมกาลอากาตากวาเนฟครับ ตี13,000 cri ครับ สามารถใส่ได้จากเทคของอาซีดากาซิสเท่านั้นเนาะ แล้วก็มีเทคหากเราสวมใส่การ์ดใบนี้อยู่ เราสามารถใส่ดาบอากาตากวาเนฟของเราได้ทั้งหมด2ใบเท่ากับถือ 2 ดาบง่ายๆเลย แล้วก็มี text counter ครับ เมื่อพลังชีวิตเราโดน link attack เนาะเราก็ทิ้งมือหนึ่งยกเลิกการ link attack ทำให้ขารับเราง่ายขึ้น แต่ว่าอาจจะเสียเลือดเยอะขึ้นหน่อยเราก็ต้องใช้มือเยอะแต่เราเอาอาบิเกลมาใช้ทดแทน เป็น ulti ครับ Giga Howling Crusher ครับ จ่าย3 gauge ครับร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อเรามี buddy monster หรือ monster ที่มีคำว่าดำในชื่อการ์ดแล้วเราสวมใส่ item อยู่ และทั้งสองฝ่ายไม่มีมอนในช่องกลางเนาะแต่เราใช้ซิสเป็น buddy ไง แล้วคิดดู แล้วถ้าซิสบวก buddy บวก item ก็มันบอกว่าจ่าย3 gauge เลือก monster ในสนามเราหนึ่งใบก็คือ buddy เราแหละ เอา monster ที่เป็น buddy เราอะก็คือ RC Sys อะ RC Sys ใช่ไหม แล้วก็เอามาบวกกระดาบ6 cri เอามาบวกกระดาบ6คีก็จะเป็น8คีนะ8คียกเลิกไม่ได้ ความเสียหายนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกได้ ลดลงได้ เท่ากับ ยิง8คีนะ ความเสียหายลดลงไม่ได้ด้วย ดีมาก ใส่ไปเลย2คอสก็ไม่ได้แพงมากครับ แค่3 gauge เอง เริ่มที่ spell เนาะเวทมนต์ มังกรมนตาร้อยศูนย์มังกรเวียนว่ายครับเคาน์เตอร์ครับทำลาย monster หนึ่งใบในสนามเราชาร์จ1 gauge เอามาฆ่า RC ครับแล้วใส่ดาบเลยหรือว่าเราอาจจะโดนยก RC ยกขึ้นมือหรือว่าโดนทำลายก่อนที่เราแบบเราไม่อยากจะให้มันโดนทำลาย หรือว่าโดนแบบยกเลิกความสามารถของการ์ดอะไรพวกนี้แล้วก็ทำลายมันทำให้เราใส่ดาบไม่ได้ แล้วก็ เชือดทิ้งก่อนเลยทำให้เราใส่ดาบได้โดยไม่ขัดไม่ติดขัดเนาะ ใบถัดมาเป็นดาโกแท็บครับเวทมนต์จ่าย1 gauge พลังชีวิต2หน่วยเคาน์เตอร์เลือกการ์ดบนสนามอีกฝ่ายการ์ดนั้นไม่สามารถโจมตีได้ ดีมากใบนี้ก็เป็นตัวใบดักทางของพวกรอบตีเนาะ แล้วก็เลือกเป็นแบบการ์ดที่มันรอบตีเยอะๆอย่างเช่น อาจจะเป็นบัตหรือว่าเป็นการ์ดที่มี double attack triple attack เรายอมเจ็บ2เลือดดีกว่ามาเจ็บเลือดเยอะๆ รอบนี้พูดเร็วมากเลยอะ <laughs> กลัวคลิปนานแล้วคนจะไม่ดูกันเนาะ ถัดมาที่ใบนี้4ใบครับโล่มังกรดำเมื่อพลังชีวิต ได้รับความเสียหาย แล้วเราไม่มี monster ช่องกลาง reduce damage เหลือ0ครับ แล้ว gen 1เลือด ใบนี้ก็อัดมา4เลย เพราะว่าเอามาเติมเลือด แล้วก็เป็นการลดความเสียหายไม่ใช่การยกเลิกการโจมตี ทำให้ขารับแบบพวกที่แบบไม่สามารถยกโจมตีไม่สามารถถูกยกเลิกได้ทำให้โล่ดำสามารถยัง reduce damage ได้ แล้วก็ใบการอีกถัดมาครับ โล่ฟ้าครับ ยกไล่การนี้เมื่อเราถูกตีแล้วเราไม่มีกลางชาร์จ1 gauge ง่ายๆเลย เป็นการ์ด กันเนาะปกติสามัญทั่วไปเลย Dragon Throne ครับบัลลังก์มังกรเซตได้เมื่อเป็นธงเป็น Dragon Eye ครับ ความเสียหาย item และเวทมนต์ในสนามเราไม่สามารถถูกยกขึ้นมือหรือกลับขึ้น ไม่สามารถถูกยกกลับขึ้นมือหรือว่าความสามารถไม่สามารถถูกยกเลิกได้ แล้วก็ไม่สามารถถูกทำลายได้ด้วย ทำให้ ยังไงอะ <laughs> พูดรัวจน ทำให้แบบเราดาบแล้วไม่โดนยกหรือว่าดาบเราโดนทำลายอย่างนี้ แล้วก็ปรับไซส์ในสนามเป็นไซส์4ทำให้เราลง RC ได้ด้วยนะ แล้วก็เป็นใบจั่วครับ มังกรสวรรค์สร้างโลกจ่าย2เลือดจั่ว2ง่ายๆเลยใบเติม มือชั้นดีของ Dragon Eye เป็น4ก๊อปปี้สุดท้ายแล้วนะครับ กับ ตำนานราชันมังกรครับ ไล่ปุ๊บชาร์จ1 gauge gen 1เลือดจั่วการ์ด1ใบง่ายๆมือ gauge เลือดได้3อย่างฟรีๆไม่ต้องจ่ายคอร์สเลย ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ deck Dragon Eye สายซิส คลิปนี้อาจจะเร็วกว่าคลิปอื่นเนาะเพราะว่า พูดเร็วมาก เพราะว่าทำคลิปนานแล้วเหมือนคนจะไม่ค่อยดูเลยก็ไม่รู้สิ อธิบาย skill นานๆแล้วคนอาจจะไม่ค่อยอยากฟังเท่าไหร่ ก็ ด้วยเสียงผมอาจจะเป็นอย่างนี้แต่จริงๆผมแก่แล้วนะครับก็ไม่ถึงกับแก่ก็17แล้วถือว่าแก่ป่าวะ แต่ว่าเสียงมันแบบนี้เสียงเหมือนเด็กเกรียนเนาะ โอเค วันนี้ก็จบกันไปแล้วซึ่งช่วงนี้ก็ ไม่ว่างเลยไม่ได้อัดคลิปนาน ทำให้แบบเสียงอื้ออ้าไปบ้างเนาะ แล้วก็ ติดงานไม่ว่างอัดคลิปเลย มาอัดคลิปตอน ของใหม่พอดีแล้วก็ง่ายๆไม่มีคลิปอะไรจะลงเลยแหละ กลัวไม่มีคนดูกัน แต่ว่ามีคนดูมีคนมาเม้นก็ดีใจแล้วครับแค่นี้ก็ดีใจแล้วก็แค่นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ถ้าชอบก็เม้นด้วยนะเม้นด้วยหรือว่า decklist ของทุกคนเป็นแบบไหนก็แชร์กันได้ที่คอมเมนต์ได้เลย decklist ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับก็จัดกันได้เลยตามความถนัดของ deck ตามความถนัดของแต่ละคนแล้วก็ จำนวนการ์ดที่มีนะครับไม่จำเป็นต้องเหมือนกันทุกระเบียบเนาะก็แล้วแต่ว่าเราจะจัดยังไงเน้นสไตล์ไหนมากกว่าโอเควันนี้ก็สวัสดีครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บมา